เดี๋ยวลงลิฟต์มันเลย ขั้นตอนการลงหมู ผมชอบถ่าย ไม่มา
แล้วเมื่อวานไปซื้อกล้องด้วยล่ะ3-4 พันก็ไม่รู้ ไอ้ดิจิตอลน่ะ
มีชัดแจ๋วเลย
ไม่ใช่อะนะมันแบบมันกล้องโนเกีย
ขาขัดแล้ว
3-4
ขัดแล้วสามขาแล้วสี่แล้ว
ขา เราระวัง
เอาเลยลงมาแล้วเลยโอ้เก่งมากเก่งมาก
กันไอ้ตรงนี้มาโม้ตรงนี้เนี่ย
มาลงลิฟต์มาเลย
มีบุญนะเนี่ยขึ้นลงลิฟต์แต่ไม่เคยขึ้น ไอ้นี่มันดีอย่างวันนี้ไงมันไม่ติดหัวไงอีอันนู้น มันติดหัวกันทีเราแบบ
อ้าว
ห้องรอไล่ไปนะเดี๋ยวจะไปบอกเขาหิวข้าว เราก็จะไล่หลังไปแป๊บ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 21
ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเดินไป
ไปลูกไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
อาหารเลยลูก
เดินไปเลย ไปเลยไปเลยเดินไป
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไป
ไปเร็ว
ไป
ไป
เดินไปแล้วไปเข้าคอกเร็วเร็วเลย มาส่งสักครึ่งดิ ไปเร็วไปเร็ว ไปเดินไปเดินไป ไปเดินไป ไปเดินไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเดินไปเดินไป ไปเข้าคอกไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเดินไปเร็ว เข้าคอกไปเข้าคอกไป ชุลมุนน่าดูตอนจะเข้าประตูเนี่ยนะ เดินเข้าไปเลยเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วอย่าดื้อเข้าไปเร็วเร็ว ไปเข้าไปลูกไปเร็ว เร็ว เร็ว เข้าไปเร็ว